สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ จากพวกเรานะคะ ยิ้มและคุณจรก็มาพบกันฟังเหมือนเดิม วันนี้ก็เราจะ มาพูดเรื่อง วีแกนนะคะซึ่งเป็นเรื่อง ที่ต่างจากมังสวิรัตินิดนึง ต่างจากเจหน่อยนึง เราจะมาเจาะเรื่องวีแกนเลยว่ามันเป็นอะไรกัน วีแกนเนี่ยก็คือเราจะกินในสิ่งที่เจไม่กิน ก็คือผักทั้งหลาย ที่ฉุนๆที่เจเขาไม่กินเช่นกระเทียมหอมกุ้ยช่าย แล้วก็อะไรไม่รู้
ต้องบอกท่านผู้ฟังว่าเราไม่ได้แบ่งแยกนะครับแต่ว่าเรากำลังอธิบายเชิงข้อมูลให้ฟังว่ามันต่างกันยังไง
ต่างกันยังไงนะคะ
นะ
แล้วก็ เราถือว่าเป็นพืชในเรากินหมด
ก็คือ 100% จากพืช คือขอแค่อย่ามีอะไรเกี่ยวกับสัตว์มาเกี่ยวข้อง
เกี่ยวกับสัตว์เข้ามาน้ำผึ้งเราก็ไม่ได้นะคะมันเป็น สัตว์พืชเป็นสัตว์นะคะ
นะครับคือไม่มีการเว้นว่าพืชชนิดใดคือทุกอย่างทานได้หมด
นี่ค่ะแล้วก็เราก็ต่างจากมังสวิรัติอยู่อีกเช่นกันคือเราจะไม่กินในสิ่งที่มังสวิรัติบางท่านทาน เช่นนั่นคือไข่ และนม วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องไข่และนมนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ ต้องห้ามเป็นอย่างยิ่ง นะคะ เพราะอะไรเพราะมันคือ ความเป็นความตายความทุกข์ทรมานที่เราใส่ให้แม่ แม่ทั้งหลายแม่ลูกอ่อน และลูกเล็กๆที่คลอดออกมาใหม่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะเรื่องไข่กับนมนี่เป็นเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ก็ขอสรุปชื่อหัวข้อด้วยสั้นๆเลยว่านมไข่ รุนแรงกว่าเนื้อสัตว์
รุนแรงกว่า
นะเพราะว่ารุนแรงกว่าไงคือเนื้อสัตว์เนี่ยสัตว์ตาย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นนมไข่
ค่ะ
ตายและตายทั้งเป็น
ค่ะ
นะครับบางคนก็คืออันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนรวมทั้งผมในสมัยก่อนด้วยเข้าใจเหมือนว่า สัตว์เนี่ยมันมีความสุขนะ
อืม
ไก่ออกไข่ทุกวันวัวอยู่ในทุ่งหญ้าอะไรนี้ นะซึ่งเรามาเริ่มไข่ก่อน
ค่ะ
อันนี้มันเป็นข้อมูลที่ อุตสาหกรรม ไข่ไก่ไม่ยอมเปิดเผย
ค่ะ
นะครับเวลาเราไปเดินซื้อไข่นะฮะถ้ามีลูกไก่เราก็จะเห็นเป็นไก่มีความสุข
อืม
แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
นะคือในอุตสาหกรรมไข่ไก่นะทุกวันนี้ก็จะมาถึงก็เป็นแผนกฟักไข่ก่อน
อืม
นะไก่ที่เป็นตัวผู้คือก็พอฟักไข่มันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะแล้วก็จะเอาใส่สายพานเลย
อืม อืม
แล้วก็จะมีคนนะประมาณ10คนเนี่ยคือแบบไก่ก็จะวิ่งสายพานนะลูกเจี๊ยบตัวเหลืองๆเนี่ย
อืม
นะวิ่งผ่านสายพานไปแล้วเขาก็จะคัดเลือกนะเพศผู้เพศเมียว่าแบบไวนะเขาคัดเก่งมากเลยตัวผู้ก็โยนใส่สายพานนี้ตัวเมียก็โยนใส่สายพานนู้น
อืม
นี่หรือไม่ก็ตัวผู้โยนใส่สายพานนั้นส่วนตัวเมียปล่อยผ่านให้วิ่งสายพานเดิมต่อ
อืม
แล้วตัวผู้ไปไหน
ไปไหนคะ
เข้าเครื่องบดทั้งเป็นเลย
หมดทั้งเป็นเลยนะคะ
นะ อันนี้ภาพที่ผมเห็นคือโอ้มันลงแบบบางตัวนั้นลงไปแล้วขาเขาลงแล้วโดนบดไปแล้ว
อืม
คือบดไปครึ่งนึงแล้ว
อืม
แล้วมันก็เจ็บนะแล้วด้วยพลังแห่งความไม่อยากตาย
ค่ะ
นะไม่ได้มีแต่คนอย่างเดียวมีแต่สัตว์แม้กระทั่งสัตว์เล็ก
อย่าลืมนะคะนี่คือสัตว์เด็กๆนะคะถ้าเป็นเด็กก็คือประมาณสัก เพิ่งจะหัดยืนได้นะคะ
นะ
อืม
คือสมมติเด็ก1 ขวบเด็ก2 ขวบ
ประมาณนั้นประมาณ1 ขวบ
1 ขวบ 2 ขวบเนี่ยต่อให้เป็นคน1 ขวบ 2 ขวบก็ย่อมหนีตายเหมือนกันถ้าต้องเผชิญความตายนะ
ใช่
ก็ต้องร้องหาแม่กันจ้าละวันแต่ว่าแม่เขาอยู่ไหนอ่ะโดนขังไว้ที่นึงแล้วครับ
อืม
คือเขาเกิดมาเขากำพร้าตั้งแต่เกิดแล้ว
ค่ะ
นะเนี่ยนี่แค่เกิดมานี่ก็เศร้าแล้วนะ
ค่ะ
คือในเมื่อถ้าเราเห็นว่า โลกเรานั้นมันโหดร้ายนะเด็กเกิดมากำพร้าพ่อแม่กันเยอะ
อืม
แต่เราเองก็สนับสนุนสิ่งนั้นอยู่เหมือนกัน
เราก็กำลังทำให้เด็กๆเนี่ยเป็นกำพร้าตั้งแต่ขวบหนึ่งเลยนะคะ
มาที่ลูกไก่ตัวนั้นนะฮะขาโดนบดไปแล้ว
อ่า ค่ะ
ตกใจสะดุ้งสุดขีดนะโอ้คงจะเจ็บปวดนะ
ค่ะ
เลือดสาดพยายามวิ่งออกมาจากเครื่องบด
ค่ะ
วิ่งได้ไม่ถึงครึ่งทางเลยคงทนความเจ็บไม่ไหว
ความปวดไม่ไหว
ทนเขาเรียกอะไรที่บาดแผลไม่ไหว
อืม
นะสุดท้ายก็ต้องหล่นลงไปหล่นลงด้วยความแบบไม่อยากจะหล่นลงไปเลย
อืม
โดนบดนะ
ปีกเล็กๆพยายามกระพือออกมา
แล้วก็ไอ
ก็ตาย้
ลูกไก่ที่กระโดดจากสายพานเห็นเพื่อนโดนบดเนี้ยโอ้โหยืนติดกำแพง ตัวสั่นเลยคนก็เองไม่ยอมลงไปเดี๋ยวนี้ก็หยิบใส่สายพานมันหยิบเลยกระโดดลงไปกระโดดไปโยนใส่เครื่องบดเลย
ค่ะที่อืม
แล้วไปไหนล่ะลูกไก่ที่บดแล้วอ่ะ
อืม
เอาเดี๋ยวก่อนไปถามก่อนบดทำไม
อืมหมดทำไม
คือเขาถือว่าเป็นขยะ
อืม
ถือว่าเลี้ยงปล่อยไว้ก็เป็นต้นทุน
ค่ะ
นะคือเขาไม่เห็นว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะถ้าเขาเห็นว่าเป็นสิ่งมีชีวิตก็คงไม่ทำนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคือเป็นต้นทุนเอาไปบดเลยแล้วบดแล้วไปไหนก็เอาไปทำไก่นักเก็ต
อืม
นะฮะ KFC แมคโดนัลด์อย่างเงี้ยอันนี้เป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้นะ
เขารู้กันทั่วโลกแล้วอ่ะ
มาจากไหน หนึ่งมีสามส่วนหนึ่งลูกไก่บด
อืม อืม
สอง ตับไตลูกตาเครื่องใน
อืม
ชิ้นส่วนกระดูกเนี่ยที่ไม่เอาแล้วจากไก่เนี่ยนะเอามาด้วยสามคือเขาเรียกพิงสลามเป็นไขมันสีชมพูที่สังเคราะห์ขึ้นมานะเนี่ยสามส่วนเนี่ยมาทำเป็นไก่นักเก็ต
อืม อืม อืม
นะแล้วเป็นลูกไก่ตัวเมียล่ะ
อืม
ไอ้ตัวเมียนี้ ดูเหมือนจะโชคดีที่ไม่โดนบดแต่ซวยเข้าไปใหญ่คือ เขาจะเอาไปเก็บที่หนึ่งก่อน
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว กลับไปที่เครื่องบดนิดนึง เราเคยเห็นเครื่องบด แล้วก็เครื่องทำลายเอกสารไหมคะ
เครื่องทำลายเอกสาร
นั่นแหละค่ะเหมือนกันเลย ค่ะ
เครื่องทำลายเอกสารที่หมดกระดาษเป็นผงเลยนะ
นั่นแหละค่ะที่บดกระดาษเป็น ใช่ค่ะจากแผ่นเนี่ยกลายเป็นผงกลายเป็น ละมุน
ผมเคยเห็นข่าวแล้วที่คนงานน่ะมือขาไปติดในเครื่องจักรอะไรที่โอ้ทรมานเจ็บปวดกัน
อืม ค่ะ น่าค่ะนั่นแหละค่ะ
นะหน่วยกู้ภัยมาช่วยนี่เขาลงไปเลยนะแล้วก็ ร้องนะ
ลงมาเป็นตัวเลยค่ะ
ร้องนะ กรีดร้องน่าสงสาร
ค่ะ
นะ
อ้าวกลับมาที่
แต่นี้ไก่ตัวเมียเนี่ยพอไปสักพักหนึ่งไม่เลี้ยงไว้สักพักหนึ่งพอโตได้สักเข้าวัยรุ่นเนี่ยเขาจะไปตัดปากนะตัดปากด้วยการใช้เหล็กร้อนๆเหล็กร้อนแบบเป็นสีแดงนะร้อนจนเป็นสีแดงมันตัด
นี่ตัวเมีย อืม อืม อืม
เนื้อสุกเลยอันนี้
อืม
โอ้โหเลือดซิบๆเลยเนื้อสุกนะกินข้าวไม่ได้2-3 วันเลยหรือว่าตัวสั่นเลย
อืม
นะเขาไปจับล็อกเลยเพื่ออะไรเพื่อ เขาต้องเอาไปเข้ากรงที่มีขนาดเท่ากับตัวเองอ่ะ เนี่ยคือทั้งชีวิตเขาจะได้แค่ลุกนั่ง
อืม
ปีกข้างเดียวก็ขยับไม่ได้
อืม
แล้วบางทีถ้าไก่เครียดมากคือคุณลองขังตัวเองไว้ในห้องนอนสัก3 วันดิ
อืม
ผมให้ตู้เย็นด้วย
อืม
ผมให้ห้องน้ำผมให้ที่เดินเล่นด้วย
อืม
ผมให้ Wi-Fi ได้มีอินเทอร์เน็ตด้วย
อืม
ขังไปตัวเองในห้องนอนสัก3 วันคุณจะรู้ว่าคุณเครียดแค่ไหน
อืม
แต่นี่ไม่ใช่เขาไม่มีอะไรเลยเขาอยู่ในกรงขนาดเท่าตัวเขาตลอดชีวิต
อืม ตลอดชีวิตแล้วก็
ทั้งเขาได้แค่ลุกนั่งบางตัวก็ นะเป็นแผลกดทับที่ขาก็มี
เพราะว่าตรงพื้นเนี่ย
เพราะยืนบนลวด
มันเป็นลวด
นะแล้วก็
ลวดสี่เหลี่ยมสานไปสานมา
บางทีถ้าเครียดอ่ะมันจิกกันเนี่ยเขาตัดปากเลยแต่ว่าก็ดีได้ไม่ต้องจิกเอ้า
อืม
สมมติถ้าเรามีฐานเลี้ยงเด็กเห็นเด็กตีกันอ่ะเด็กมันชอบตีกันจับตัดมือเลย
อืม เออตัดมือเลยเตะกันก็จับตัดขาเลย
พูดมากจับตัดลิ้นเลย
อืม
มันถูกต้องหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเราไปทำเขาเครียดหรือเปล่า
อืม
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
จับตัดปาก กินข้าวเลยตอนนี้พอโตถึงระดับหนึ่งใส่เข้ากรงที่มีขนาดเท่าตัวเนี่ยตลอดชีวิต
อืม
นี่บางคือถ้าบอกว่าตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยจนเข้ากรงคือเขาไม่เคยเห็นแสงแดดเลย
ค่ะ
ไม่เคยออกไปเหยียบสนามหญ้าไม่ควรจะไปในที่ที่เขาควรไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ กินตรงนั้นขับถ่ายตรงนั้นนะแอมโมเนียนะบางตัวปอดฉีกตาบอด
ค่ะ
นี่นะคือพอเริ่มไม่สบายก็ทำไง ไม่ได้เรียกสัตวแพทย์มานะ
อืม
เขากระทืบทิ้งเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ฆ่าทิ้งตรงนั้นเลยถือว่าเป็นต้นทุนละ
ค่ะ
โอ้แล้วตอนขณะเขาป่วยนะป่วยนี่ก็แย่นะไปกระทืบเขาอีกเขาก็พยายามดิ้นรนนะอย่างมีชีวิตต่อนะ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ ผมเนี่ย ผมเคยเห็น คือสมัยที่เมื่อ4 ปีก่อนผมเลิกเนื้อสัตว์เนี่ยผมเริ่มจากการเป็นมังสวิรัติก่อนคือผมเนี่ยยังกินนมไข่อยู่ผมก็ไปเห็นแบบในโลกโซเชียลเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาก็ทำเป็นรูปที่แบบไม่ใช่รูปวาดแต่เป็นรูปจริงจากโรงงานเลย
ค่ะ
นะที่เขาก็เห็นแต่เห็นว่าแบบเนี่ยไก่นะมันป่วยไม่พอถูกขังในที่แคบๆดิแล้วก็ตาบอดสองข้างเลย
อืม
นะฮะ
อืม
นะคราวนี้ มันเป็นข้อความที่เขียนว่า ตอนเช้าเนี่ยคุณตื่นมาแล้วก็ตอกไข่หนึ่งฟองแล้วก็เพลิดเพลินกับเขาเนี่ยอร่อยในช่วงเวลาแค่5 นาที มันต้องแลกกับฉันต้องอยู่ในนรก
อืม
ทั้งวัน
อืม
หนึ่งวันเต็มๆหนึ่งวันหนึ่งฟอง
อืม
นะ
อืม
ก็คือไข่คุณ enjoy แค่5 นาทีอะแต่ว่าฉันต้องแลกกับฉันต้องอยู่ในนรกทั้งวัน
อืม
และเนื้อนี้หนึ่งฟองหนึ่งวันแต่คุณกินทุกวันอ่ะเขาก็อยู่ทุกวันเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วถามว่าเขาจะได้ออกจากกรงไหมเขาได้ออกแน่นอนวันนี้เขาออกคือวันนี้เขาไปตาย
ค่ะ
วันนี้เขาถูกเชือด
ค่ะ
คือวันนี้เขาไม่สามารถออกไข่ได้แล้ว
คือวันที่แม่ไม่สามารถออกไข่ได้แล้วเขาก็จับแม่
เอาไปเชือด
เอาไปเชือดค่ะ
วันนี้เขาเป็นอิสระคือวันนี้เขาตาย
ค่ะ
นะนี่คือวงจรของความทรมาน
ค่ะ
นะนี่คือเลวร้าย
ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่านะเนื้อสัตว์
ยิ่งกว่าเนื้อสัตว์ค่ะ
นะอันนี้คือไข่เนี่ยคือมันคือนรกนะที่มนุษย์สร้างขึ้นนะมนุษย์ที่อ้างว่าเป็นสัตว์ประเสริฐก็คือมันคือนรกที่มันคือเราเนี่ยไม่เราไม่จำเป็นต้องปฏิบัติธรรมถอนจิตวิญญาณไปดูนรกที่ไหนนะไม่จำเป็น
ไม่เลย
ดูบนดินนี่แหละ
ค่ะ
ดูบนโลกเรามีเนี่ยเราแล้วโดยเราอ่ะโดยมีเราเป็นสปอนเซอร์
ค่ะแล้วเราผู้กินไข่เนี่ยแหละค่ะเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่สร้างนรกขึ้นมาใช้สมทบทุนสร้างนรกนี้ขึ้นมาให้สัตว์แล้วสัตว์พวกนี้ที่บอกค่ะคือแม่แม่ทั้งนั้นและแม่ลูกอ่อนทั้งนั้น
นะ นะ แล้วก็ แล้วนมนี่เป็นยังไงบ้างครับ
นมเนี่ยนะคะก็เป็นนรกเหมือนกับไข่เลยนะคะเกิดขึ้นกับแม่วัวและ ลูกวัวเล็กๆที่เพิ่งออกเหมือนกัน เมื่อ แม่วัวนี่ก็จะถูก แม่วัวนี่ก็จะถูก เขาเรียกอะไรผสมเทียมนะคะขึ้นมาแล้วก็ โดยด้วยมือซึ่งทรมานมาก แล้วก็ให้แม่วัวท้อง คือการจะมีนมได้เนี่ยก็คือต้องท้อง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะฉีดฮอร์โมนฉีดยาสเตียรอยด์ ฉีด อะไรเยอะแยะสารปฏิชีวนะเยอะแยะเลยนะคะทั้งสาร antibiotic ทุกอย่างใส่เข้าไปแล้วก็สารเร่งเพื่อให้มีนมโตขึ้นมาซึ่งนมจะโตขึ้นมามากกว่าปกติถึงประมาณ20เท่า หลังจากนั้นเนี่ยก็ลูกในครรภ์ก็พัฒนาต่อไป จนกระทั่งถึงวันคลอด วันคลอดปุ๊บเนี่ย ลูกพอลูกตกถึงพื้นดินปุ๊บเนี่ยลูกเนี่ย ก็จะถูกนำออกไปจากแม่ทันที แล้ว ถ้าเป็นลูกตัวผู้ก็จะถูก ฆ่าละ เพื่อเอามาทำสเต็กลูกวัวทำไมถึงฆ่าล่ะคะ ก็ลูกตัวผู้เนี่ยไม่สามารถที่จะเติบโตเป็นแม่วัวตัวเมียได้ ก็ไม่สามารถผลิตนมให้ได้ เป็นขยะเหมือนกับลูกไก่ตัวผู้หลังจากนั้นเนี่ยก็ ฆ่าทิ้งไปเอามาทำเป็นสเต็กลูกวัวให้เราทานที่เนื้อแสนนุ่ม แล้วส่วนลูกตัวเมีย ก็จะถูก เอาไป ขังไว้แล้วก็ใช้อาหารที่ ทำจากเนื้อสัตว์นี่แหละค่ะไม่ได้เป็นหญ้าเลยนะคะเอามาให้กินแล้วก็ถูกขังไว้ตลอดเวลาแล้วส่วนแม่วัวเนี่ย ก็จะถูกยืนอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิต จนกระทั่ง แม่วัวเนี่ยไม่สามารถผลิตนมได้แล้ว ก็
คุณผู้ฟังเคยเห็นไหมว่าทำไมโรงงานนมวัวเนี่ย
อืม
นะทำไมวัวมันยืนเป็นระเบียบสวยงามจังเลย
อืมอืม
คือมันวัวมันไม่ได้มีระเบียบนะแต่ว่าเขาล็อกไว้เลย
อืม อ่า
ล็อกคอไว้เลยอยู่ไว้เนี่ยบางตัวก็พยายามจะหนีนะหนีไม่ได้คอก็ติดกับเหล็กอยู่
เออ ใช่
ล็อกไว้ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตเลยนะคะ
ยืนลงพื้นปูนตรงนั้นแหละนะ
จนกระทั่งแม่วัวเนี่ย ยืนไม่ไหว เพราะว่ากระดูกข้างในเนี่ย พังพินาศหมดเลยยืนนานนะคะแล้วก็ กระดูก ไม่เหลือแล้ว ก็ต้องล้มลงหลังจากนั้นก็คือวันตายของแม่ ก็คือเขาจะจับแม่ไปเชือด นี่แหละค่ะ นมที่ออกมาเนี่ย มันจะได้พลังงาน แน่นอนได้พลังงานแน่นอน เป็นพลังงานของ ความโศกสถานธรณีของแม่ที่คิดถึงลูก ลูกพอลูกออกมาจากถ้าเป็นของเราลูกออกมาจากโรงพยาบาลลูกถูกขโมยโอ้โห ร้องไห้กันแจ้ง ขึ้น แจ้งความแล้วก็ขึ้นกระดานกันเด็กหายช่วยตามหน่อยค่ะเด็กหายเป็นยังไงล่ะคะทุกข์มากขนาดไหนล่ะ เราทำอย่างนี้กับแม่วัวเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานในนมมันจะเป็นเต็มไปด้วยหนึ่งพลังงานโศกของแม่วัว ที่คิดถึงลูกที่สูญหายไปอันที่สองก็คือเป็นพลังงานของ เด็กกำพร้า ถ้าที่ไม่เด็กที่ไม่สามารถหาแม่ได้มันจะถึงจุดหนึ่งที่เด็กจะพูดไม่รู้เรื่องเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นก็คือได้รับพลังงานจากลูกกำพร้าจากลูกวัวนี่แหละค่ะ ค่ะอันนี้คือ ยิ่งกว่านรกนะคะคือตายทั้งเป็นแล้วก็เป็นแม่แม่ลูกลูก อันนี้เราพูดกันอย่าง ย่อๆให้ฟังนะคะ
ครับนี่ก็มีสมัยที่ผมยังกินมังเสืออยู่ยังไม่ได้เป็นวีแกนนะผมก็ไปเห็น รูปที่ฝรั่งเขาทำไว้ที่เขาเชิญชวนนะ
อืม
มันเป็นลูกวัวนะคือเขากำลังจะคือเป็นวัวแก่ที่แบบไม่สามารถให้นมได้ละ จากที่โดนทรมานตั้งแต่เกิดนะ
อืม
พอเขาปลดประจำการแล้วก็เตรียมเอาไปฆ่านะผมก็ดิ้นรนพยายามหนี
ค่ะ
นะ ก็เลยข้างบนไม่เป็นรูปไอศครีมคนกำลังกินไอศครีมแล้วคำเพลิดเพลินนะเขาก็ถามว่า คุณน่ะคือถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะ คุณจ่ายค่าไอติมเท่าไหร่ ไอติมถ้วยเนี่ยคุณจ่ายเท่าไหร่
อืม
แล้วก็เป็นรูปวัวล่างฉันจ่ายด้วยชีวิตของฉัน
อืม
เนี่ยคือผมก็ตั้งสติได้ว่า ปากของเรากับหัวใจของเราไหนยิ่งใหญ่กว่ากัน นะทำไมผมต้องยินดีกับ รสชาติของขนม
อืม
นะมากกว่าความสุขหรือว่าความทุกข์นะของสัตว์ที่ไร้เดียงสาไม่ได้รู้เรื่องอะไร นะคือผมก็เลยจงอย่ากลัวเป็นคนมีเมตตาวินาทีนั้นผมเลิกทันทีตอนนี้ผมก็ เลิกกินนมไข่มาได้2 ปีแล้ว แล้วก็จะมีคำถามมาเนี่ยคือผู้ฟังก็เกิดคำถามนะว่าเนื้อสัตว์ก็ต้องเลิกนมไข่ก็ต้องเลิกด้วยเหรอแล้วฉันจะมีอะไรกิน
อืม
ตรงนี้นะท่านผู้ฟัง สมัยก่อนผมคิดว่าคนกินวีแกนเนี่ยมันจะมีอะไรให้กินแต่พอเราเข้ามากินแล้ว
อืม
จริงจังแล้วเราจะรู้ว่ามันเยอะจนไม่รู้จะกินอะไรเลย
อืม
เพราะอะไรเพราะเราลองเดินไปหน้าปากซอยเลยครับผลไม้มีกี่ชนิด
อืม
ไปที่ตลาดสิครับผักมีกี่แบบ
อืม
เรามีข้าวเรามีขนมปัง
อืม
นะฮะเครื่องปรุงอะไรบ้างที่ทำจากพืช
อืม
นะฮะที่ทำจากสัตว์ก็คือเหมือนจะมีแค่น้ำปลาอย่างเดียว
ปลากะปิ
นะมีกะปิน้ำปลาแค่นั้นที่เหลือแต่ถ้าไม่มีก็ใช้ซีอิ๊วกับเกลือแทนที่เหลือมีอะไรบ้าง เนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยนะ
อืมน้ำ
มันเยอะนะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคือหรือแม้กระทั่งเราโชคดีที่โลกเราพัฒนาไปไกลแล้วเข้า search ในอินเทอร์เน็ตเลย
อืม
อาหารมังสวิรัติอาหารเจอาหารวีแกน
ค่ะ
มีอะไรบ้างโอ้นะท่านผู้ฟังมันเยอะมากแล้วยิ่งเป็นความโชคดีของเราเนี่ยที่สมัยนี้ร้านมังสวิรัติเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อืม
เดินเข้าไปร้านอาหารวีแกนร้านไหนก็ได้หลับตาจิ้มเลยเมนูนั่นมีเยอะแยะร้อยแปดเลย นะครับแล้วบางคนก็บอกว่า อันนี้เป็นบอกว่าอย่างนี้ฉันก็อดกินของดีสิเฮ้ยเดี๋ยวรอก่อนฉันอยากกินของดีอย่างนี้ฉันก็อดกินปลาอดกินเป็ดย่างโฟร์ซีซั่น
อืม
ฉันอยากจะกินของดี
ของดี
ผมก็เลยบอกโอ้เพื่อนเหนื่อย
อืม
ของใดก็ตามที่ทำสัตว์อื่นให้เจ็บปวดไม่เรียกว่าของดี
ค่ะ
นั่นคือของที่ทำให้ชีวิตสัตว์ต้องดับร่วงไป นั่นไม่เรียกว่าของดี
มันคือของเลวทรามค่ะ
ให้ผมกินข้าวเปล่ากับแตงกวาที่มันจะดีกว่าคือผมสามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้โดยที่เราอยู่และเขาอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะเราอยู่ด้วยกันนะคะ สรุปเรื่องนี้ก็คือว่าไข่เนี่ยในทางวีแกนเนี่ยถือว่าคือเนื้อค่ะมันก็ไก่หนึ่งตัว นะคะหนึ่งตัวเต็มๆส่วนเราเรียกว่า pre-meat ก็คือก่อนที่จะเป็นเนื้อ แดงส่วนนมเราถือว่าคือเลือดของแม่ ก็คือเนื้อในสภาพ ของเหลวคือ liquid meat ค่ะค่ะ
วันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันสุดท้ายที่พวกเราจะมาแบ่งปันธรรมะกัน
ค่ะ
นะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยให้กำลังใจพวกเราด้วยการฟังและก็ขอให้นำไปคิดไตร่ตรองนะครับแล้วก็มาร่วมกับพวกเรา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับงั้นขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ